อยากจะประสบความสำเร็จ มีสมองเศรษฐี ทำแบบนี้ครับ ไม่ว่าตอนนี้คุณกำลังทำงานอะไร ทำงานประจำ เป็นเจ้าของกิจการ พ่อค้าหรือแม่ค้าออนไลน์ หรืออาชีพธุรกิจส่วนตัว คุณสามารถมีสมองเศรษฐีได้ครับ การที่เราจะประสบความสำเร็จได้ ผมต้องขอบอกอย่างนี้ก่อนครับ ว่าความสำเร็จของแต่ละคนมันแตกต่างกันไป สำหรับบางคนการที่เขาประสบความสำเร็จ เขาอาจจะมีเงินสัก หนึ่งแสน บาทต่อเดือน เขาก็ประสบความสำเร็จแล้วครับ มีเวลาอยู่กับครอบครัว มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง นั่นก็คือความสำเร็จของเขาแล้วครับ ความสำเร็จของแต่ละคนหน้าตามันแตกต่างกันไปครับ บางคน หนึ่งล้านบาท หนึ่งแสนบาท สิบล้านบาทต่อเดือน นั่นคือความสำเร็จของเขา แต่การที่เราจะประสบความสำเร็จได้ อันดับแรกเลยนะครับ เราต้องตัดสินใจก่อน เราไม่สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ หรือเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เลยครับ ถ้าหากวันนี้เราไม่ตัดสินใจ คนที่เขาประสบความสำเร็จ เขาจะรีบตัดสินใจกับเรื่องที่เป็นโอกาส คุณเคยเห็นคนที่ทำอะไรแล้วก็รวยขึ้น รวยขึ้นหรือเปล่าครับ นั่นแหละครับ เขาตัดสินใจกับเรื่องที่เขาเป็นโอกาส และเขาลงทุนกับตัวเองครับ การตัดสินใจมีอยู่สองแบบครับ ตัดสินใจที่จะลงมือทำกับตัดสินใจที่ไม่ลงมือทำ คุณเชื่อหรือเปล่าครับ หลายๆคนอาจจะมีเสียงในหัวที่บอกฉันว่าฉันก็ตัดสินใจที่จะลงมือทำบางสิ่งบางอย่างนะ แต่มันไม่สำเร็จ ฉันขอศึกษาการตลาดออนไลน์ให้เก่งก่อน ฉันขอศึกษาเรื่องการขายให้เก่งก่อน ฉันถึงค่อยไปทำการตลาดออนไลน์ ฉันถึงค่อยไปขายของออนไลน์ การที่เราศึกษามากมันเป็นเรื่องดีครับ แต่มันก็มีข้อเสียอยู่ เพราะบางครั้งการที่เราศึกษามากจนเกินไป มันอาจจะเป็นข้ออ้างให้สำหรับคุณที่ไม่ยอมลงมือทำ หลายๆคนก็บอกว่าตัดสินใจครับ แต่คุณตัดสินใจที่จะไม่ลงมือทำ คุณเพียงแค่สร้างข้ออ้างของคุณขึ้นมา เพื่อให้คุณรู้สึกดีว่าฉันได้ศึกษาแล้ว ฉันได้ทำแล้ว แต่ฉันไม่ประสบความสำเร็จ คุณเชื่อหรือเปล่าครับ คนที่เขาประสบความสำเร็จ เขาจะตัดสินใจอย่างรวดเร็ว ถึงแม้เรื่องนั้นเขาจะไม่เคยทำ เขาจะไม่เชี่ยวชาญก็ตาม แต่ถ้ามันเป็นโอกาสสำหรับเขา เขาจะตัดสินใจ เพราะว่าการที่เราตัดสินใจอย่างรวดเร็ว มันจะทำให้ตัวเราคว้าโอกาสนั้นไว้ก่อนครับ เราไม่รู้หรอกครับว่าเราจะประสบความสำเร็จได้ตอนไหน การที่เราตัดสินใจคว้าโอกาสนั้นไว้ เท่ากับว่าเราอยากจะประสบความสำเร็จอย่างจริงจัง และเราอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเรา ถ้าหากวันนี้เราไม่ตัดสินใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน สุขภาพ ร่างกาย ความสัมพันธ์ ชีวิตของเราก็จะอยู่แบบเดิมครับ ถ้าวันนี้คุณอยากจะลองฝึกกล้ามเนื้อการตัดสินใจดู คุณลองใช้วิธีนี้ดูก็ได้ครับ เวลาคุณอยากจะทานข้าว หรือก๋วยเตี๋ยวตอนกลางวัน อาจจะมีเสียงเล็กๆในหัวของคุณ ฉันอยากกินก๋วยเตี๋ยวนะ ฉันก็อยากกินข้าวด้วยเช่นเดียวกัน คุณลองตัดสินใจดูครับ ว่าคุณจะกินก๋วยเตี๋ยวหรือกินข้าว โดยใช้เวลาไม่ต้องนานครับ มันเป็นการฝึกการตัดสินใจ การตัดสินใจอย่างเดียวมันไม่ช่วยให้คุณประสบความสำเร็จครับ เพราะมันเป็นเพียงแค่ขั้นตอนแรกเท่านั้น ที่จะทำให้เราเข้าใกล้เป้าหมายของเรา การที่เราจะประสบความสำเร็จได้ เราต้องมาสร้างสภาพแวดล้อมหรือบริบทของเราให้เหมาะสมกับความสำเร็จก่อนครับ อย่างเช่นวันนี้คุณอยากจะอ่านหนังสือ แต่คุณไปอยู่ร้านกาแฟ คุณไปอยู่ร้านเหล้า คุณไม่สามารถอ่านหนังสือได้เลยครับ เพราะสถานที่ที่คุณมันอยู่ มันส่งเสียงดัง มันสร้างความรบกวนจิตใจ รบกวนสมาธิของตัวคุณ มันเปรียบเสมือนกับคุณที่กำลังสร้างความสำเร็จให้กับตัวเองครับ แต่คุณไปอยู่ผิดที่ผิดทางไปซะหน่อย มันก็ไม่สามารถสร้างความเชื่อ สิ่งกระตุ้นที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้เลย อย่างตอนที่ผมตั้งเป้าว่าผมต้องได้เหรียญทองในการแข่งขันกีฬาแบดมินตันของมหาลัย แต่ตอนนั้นผมเผอิญอยู่ผิดที่ไปหน่อยครับ มันก็เลยทำให้ผมออกห่างจากเป้าหมายของตัวผมเอง การที่ผมจะประสบความสำเร็จและได้เหรียญทองมานั้น สิ่งที่ผมจะต้องทำก็คือการฟิตซ้อมร่างกายครับ การพักผ่อนให้เต็มที่ครับ การรับประทานอาหารที่ดีที่มีประโยชน์ที่ทำให้ร่างกายของผมแข็งแรง แต่ผมทำสิ่งตรงกันข้ามกันหมดเลยครับ ผมไปเที่ยวร้านเหล้า ผมสูบบุหรี่ ผมเอาแต่ปาร์ตี้ พักผ่อนไม่ต้องพูดถึงครับ มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกครับ ถ้าผมจะแพ้ในการแข่งขันครั้งนั้น เพราะสิ่งที่ผมสร้างบริบทที่ผมสร้างขึ้นมา มันไม่ได้เอื้อต่อความสำเร็จของตัวของผมเองเลย ถ้าหากวันนี้คุณอยากจะประสบความสำเร็จทางด้านการขาย อยากจะเป็นนักการปิดการขาย คุณลองเข้าไปถามคนที่เขาปิดการขายเก่งๆดูสิครับ อยากจะประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์ คุณก็ลองไปพูดคุยกับคนที่เขาประสบความสำเร็จดูครับ เพราะการที่เราจะประสบความสำเร็จได้ คุณจะเป็นค่าเฉลี่ยของคนที่คุณอยู่ด้วย คุณไม่สามารถที่จะเป็นนักปิดการขายได้เลยครับ ถ้าวันนี้ตัวคุณไปถามคนที่ไม่สามารถปิดการขายได้ คุณจะไม่สามารถประสบความสำเร็จได้เลยครับ ถ้าคุณไปถามคนที่ถังแตก สภาพแวดล้อมเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับตัวเราที่เราจะประสบความสำเร็จ หรือตัวเราที่จะไม่ประสบความสำเร็จ แต่หลายๆคนก็อาจจะมีคำพูดที่ว่าเราไม่สามารถหลีกเลี่ยงสภาพแวดล้อมในที่ทำงานได้ ในที่ทำงานเราอาจจะเจอคน toxic คนที่พูดไม่ถูกหูเราก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นการที่เราไม่สามารถเลือกได้ แต่เราสามารถเลือกรับฟังคำพูดของใครบางคน ความคิดเห็น คำวิพากษ์วิจารณ์ของใครบางคนได้ครับ เราเลือกสถานที่ไม่ได้ก็จริง แต่เราสามารถเลือกที่จะรับฟังได้ แต่ถ้าคุณโชคดีหน่อย คุณสามารถเซตสถานที่ เซตบริบทให้เอื้อต่อความสำเร็จได้ คุณจงรีบทำเลยครับ ถ้าสถานที่ของคุณมันไม่เอื้อต่อความสำเร็จ การโฟกัสของคุณมันจะผิดเพี้ยนครับ คุณเคยเป็นหรือเปล่าครับ กำลังนั่งทำงานอยู่ดีๆ ใช้สมอง ใช้สมาธิ จดจ่อไปกับงาน แต่ก็มีเพื่อนที่ร่วมงานที่น่ารักของเราเนี่ยแหละครับ เดินมาชวนพูดคุย ชวนเมาส์มอย คุณก็หลุดโฟกัสเลยครับ ไปคุยกับเขา ไปพูดจากับเขา ไปเล่นกับเขา และคุณตั้งใจจะกลับมาทำงานต่อ มันเสียเวลาครับ และการที่เราจะดึงสมาธิกลับมา มันใช้เวลานาน และใช้พลังงานนาน เช่นเดียวกันเลยครับ
สรุปถ้าคุณอยากจะมีสมองเศรษฐี คุณต้องตัดสินใจที่จะลงมือทำบางสิ่งบางอย่าง เพื่อให้คุณเข้าใกล้เป้าหมาย และคุณก็ต้องตัดสินใจที่จะตัดบางสิ่งบางอย่างออก ที่มันไม่ทำให้คุณเข้าใกล้เป้าหมาย การสร้างสภาพแวดล้อมก็เป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะถ้าสภาพแวดล้อมของคุณมันไม่เอื้อต่อความสำเร็จ คุณก็ไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ครับ และสิ่งสำคัญนะครับ เราจะต้องโฟกัสกับสิ่งที่เราต้องการจริงๆ และถ้าหากใครทำได้กี่ข้อก็พิมพ์มาใต้คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ และถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ฝากกดติดตามและกดแชร์ให้คนที่คุณรัก
นาฟรีสำหรับคนที่ชอบการเรียนรู้ การพัฒนาตัวเอง นิสัย mindset และการตลาดออนไลน์ คุณสามารถสแกน คิว อาร์ Code และขอเข้าร่วมกลุ่มได้ เราจัดเว็บมินาฟรีสำหรับคุณทุกๆเดือน และอย่าลืมมาพบกันนะครับ ผมเน็ตปฏิภาณ สวัสดีครับ